ก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ว่าควรที่จะแขวนพระอะไรดี ชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมา โชคดีแบบฟุกๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่มีความมาดมั่นมุ่งมั่นในงาน มีความว่องไว แต่มักฉุนเฉียวง่าย โกรธง่าย ตัดสินใจเร็ว มักขาดความยั้งคิด โบราณอาจารย์ท่านจึงให้พระพุทธปางถวายเนตร เป็นพระประจำวันเกิด เนื่องจากเป็นปางยืนพิจารณาทำอันปิติในท่าสำรวม หมายถึงการกระทำอย่างมีสติ ดังนั้นเมื่อดาวอาทิตย์เป็นตำแหน่งลัคนาที่มีอำนาจอยู่ในตัว พระเครื่องที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ควรอาราธนาเพื่อความเป็นสิริมงคลนั้น ควรจะเป็นพระพิมพ์ที่ผ่านความร้อนมาจากไฟ เนื่องจากจะช่วยหนุนธาตุประจำตัวและโดยเฉพาะอย่างยิ่งควรเป็นพระปางมารพิชัย เนื่องจากเป็นพระพิมพ์ที่พระพุทธเจ้าทรงเอาชนะมาร เนื่องจากเจ้าชะตาผู้เกิดวันอาทิตย์นั้น เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจประกอบอาชีพ จึงมักจะมีศัตรูหรืออริมากที่คอยจะอิจฉาและว่าร้าย หรือคิดอาจจะทำร้าย พระเครื่องที่เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั่นก็คือ พระรอดลำปูน พระดงลำปูน พระขุนแผน กุบัดบ้างกลาง พระหลวงพ่อโตกุบางกระทิง ต้องเป็นพิมพ์มารพิชัยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ พระคู่กายควรจะเป็นพระนั่งศิลปะ พระนั่งศิลป์แบบนั่งวิชัยเป็นดีที่สุดนะครับ จะช่วยในเสริมโชคลาภทำให้มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมา คิดอะไรก็จะสมหวังนะครับ ก็ขอขอบพระคุณครับ